ถามรถรุ่นใหม่หน่อย Chery V23 น่าใช้ไหมครับ ถ้าเทียบกับ Jaecoo 5 EV ราคาค่าตัวพอกันไหมครับและประมาณเท่าไหร่ต้องการใช้ในเมืองเป็นหลักส่วนตัวชอบรถทรง
เจ๊ก เออ
SUV แต่อยากได้ขนาดกระทัดรัด ขับขี่ parking lot สะดวกสะดวก
แสดงว่าโจทย์ของเขาเนี่ยเขาคิดว่า Chery V23 น่าจะตอบโจทย์ของตรงนั้น
อืม
เออ
แต่สำหรับ Chery กับ
อืม
Jaecoo เนื่องจากเป็นแบรนด์เดียวกัน
เออ อ่า
ชอบทรงกล่อง
Chery เคยมีประวัติว่าทิ้งเมืองไทยไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ครับ ใช่ไปศึกษาดูได้ใช่
อ่าอ่า
อนาคตเป็นยังไงเราไม่สามารถตอบได้จริงๆ
ส่วนเรื่องรถ
อืม
V23 พี่จิมก็ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
23ฉันยังไม่ได้แตะเลยฉันยังไม่ได้เห็นรถเพราะฉะนั้นฉัน
เออ
ครับ
ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เพราะ
อ่า
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
มันอาจจะไม่แฟร์ แต่ถ้า Jaecoo 5 EV ถ้าคุณคิดจะเอาราคาเป็นตัวตั้ง
อืม ครับ
และคุณมีรถที่บ้านใช้อยู่แล้วคันอื่นจะคันไหนจะสันดาปจะเป็นอะไรก็ตามแต่
อืม
หรือจะเป็นไฮบริดต่อให้เป็นไฟฟ้าด้วยก็ตาม
ครับ
ถ้าคุณมีรถคันอีกคันหนึ่งอยู่ที่บ้านคุณจะซื้อไอ้รถอย่าง Jaecoo 5 ก็ได้
อืม
ลองได้
ราคาขนาดนี้
ลองได้แต่ถ้าคิดจะเป็นรถคันแรกอย่า
แล้วคันแรกและคันเดียว
เออขับเล่นขับชิวๆในเมืองไปนู่นไปนี่ไม่เสียได้ได้
ได้
นะฮะใช้ไปเลย
อ่า